เพื่อนๆเคยไหมคะทำงานเหนื่อยและพออายุมากขึ้นความรับผิดชอบก็มากขึ้นจนได้มาเจอกับวิตามินนำเข้าจากออสเตรเลีย Beauty Complex คือตัวเนี้ยเนี่ยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก เพื่อนๆเคยไหมคะทำงานเหนื่อยและพออายุมากขึ้นความรับผิดชอบก็มากขึ้นทั้งเครียดทั้งหงุดหงิดง่ายไม่มีเวลาดูแลตัวเองจนทำให้เสื่อมโทรมทั้งผิวแล้วก็สุขภาพเลยค่ะ เราก็กังวลนะเพราะผู้หญิงทุกคนเนาะก็รักสวยรักงามแต่พอไม่มีเวลาดูแลตัวเองทุกอย่างก็พังใช่ไหมคะเหนื่อยโทรมผิวเหี่ยวส่องกระจกแต่ละครั้งเนี่ยก็เหมือนไม่ใช่เราคนเดิมจนได้มาเจอกับวิตามินนำเข้าจากออสเตรเลีย Beauty Complex คือตัวเนี้ยเนี่ยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากไม่ว่าจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ากลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งทั้งยังช่วยเรื่องผิวการนอนหลับทำให้ฟื้นฟูเซลล์ดูเป็นเด็กอีกครั้งจนคนรอบข้างถามว่าทำอะไรมาเนี่ยถึงดูดีทั้งที่อายุเนี่ยก็เลยเลข4แล้วค่ะ ตัวนี้ทานง่ายมากเลยนะคะเราไม่ต้องทานหลายตัวพร้อมๆกันเลยเพราะเขาคิดสูตรมาให้แล้วว่าตัวเดียวครบอาหารผิวก็ครบมีทั้งคอลลาเจนนมผึ้งน้ำมันมะพร้าว grape seed อันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าช่วยเรื่องผิวได้ดีมากอีกทั้งยังมี zinc วิตามินซีกลูต้าน้ำมันถั่วเหลืองช่วยทั้งปรับสมดุลฮอร์โมนและผิวให้ดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะเตยก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองเปิดใจทานวิตามินตัวนี้ดูสามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ Facebook Page เลยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ